นี้ผมก็จะมาลุย 4-4 ธรรมดานะครับ ยังไม่ถึงขั้นว่าจะจัดอันดับนะครับ ลืมเปิดคลิป สวัสดีคนไทยที่นั่งขี้อยู่ที่บ้านนะครับ ก็อย่ากดผมเลยนะครับว่า ผมก็นั่งขี้เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ ไม่ไหวเลย วันนี้ผมก็จะมาลุยกับเพื่อนตังนะครับไอ คนในเคียนผม มันจะตึงไหมวะ ขอให้ชนะ ถ้าไม่ชนะก็อย่ากดผมเลยครับ ลืมไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะครับ อัดตัวไปน้อง ไอ้น้องชายซ้ำดิ ผมตื่นเต้นมากแล้วคลิปนี้ผมมาพูดคลิปแรก คลิปอื่นก็ผมไม่ได้พูดนะ โอ้อาจจะตัว ไม่ไหวเลยเนาะโอ้เพื่อนก็โหดเกิน เพื่อนโหดกว่าผมอีก อะไรไม่รู้ผมมันไก่ ผมไม่ได้เติมนั่น ถ้าใครคิดว่าผมเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะ แต่ถ้าใครที่ไม่เชื่อว่า ผมเติมเนี่ยก็ คอมเมนต์ว่า ผมก็พิมพ์ว่า #คุณเติม แต่ใครที่เชื่อว่าผมสายฟรีเนี่ยก็พิมพ์ว่า #คุณฟรี เอ้ยคุณสายฟรี ขอคำคมหน่อย คอมเมนต์ด้วย ขอคอมเมนต์ทั้งสองเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ขอหลายไลค์ ถ้าชนะ ขอ10,000ไลค์ถ้าแพ้ขอไลค์เดียว นี่อัดตัวเลย นี่คิดว่าโหดเหรอ แพ้เฮ้ยเพื่อนตังเอาดิ ผมมีพลเสบียง สวยเพื่อนตังเอาอย่างนั้นเลยเพื่อนตังชาร์จเลยชาร์จชาร์จชาร์จ เยี่ยมเพื่อนตังตายสวย แคนผมก็ให้ดูเลย PNE-SPOT จะเข้าก็เข้านะ ใครจะแอดผมมาก็ผมก็รับหมดแต่เพื่อนเต็มผมไม่รับนะ ใครจะเข้าแคนผมก็ แล้วก็พิมพ์ว่า เพื่อนแล้วก็ คุณมีเพื่อนชื่ออะไรก็เขียนชื่อคนนั้น แล้วก็ใส่อักษรนี่ เอากี่พยางค์ก็ได้เอา เปลี่ยนมาแล้วเอากี่พยางค์ก็ได้ แคนผมก็ มีไม่เยอะเพิ่งตั้งเองเพิ่งเวลหนึ่งเหลือๆไม่เข้าก็ได้ผมก็ไม่ซีเรียส เดี๋ยวผมจะไปสอยหลังมัน ในบัตรนี้เพื่อนมันอยู่หลังรั้วหรือหลังไหน หลังนี้วะ โอ้ไม่โดนหัวเลย โอ้ไม่ไหวเลยผมมันกาก ผมมันกากอีกแล้ว ผมมันกาก ดูเพื่อนตังอะ สวยเพื่อนตังเยี่ยมเลยได้ค่าแล้ว ดูเพื่อนตังยิงหัวผมมันกากดูดิผมค่า2 damage 765ผมมันกากครับพี่น้อง ผมมันคนกล้าคนกาก2019เขามีแต่คนหกไอ้คนคือผมคนกาก ไม่ไหวเลย รับไม่ได้ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเล่นอีกนะครับ แล้วผมก็จะให้ทายด้วยว่าเพื่อนตังเนี่ยเติมหรือไม่เติม ถ้าเกิดเติมก็พิมพ์ว่าแฮชแท็ก เติม จะมาไหมวะ เสียวจ้าจ้าอุ้ยเพื่อนตัง อุ้ยมันเล่นเป็นงานนะ ถือว่าเขาเก่งมาก ผมเจอทีมโหดอ่ะ อุ้ย หัวแตกเลย ชาร์จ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 มีลูกซอง ผมเล่นได้หมดนะลูกซองผมเก่งหมด เอ้ยกันเพื่อนอย่าเพิ่งเพื่อนทำขาวปิ้ง หันไปขอไอ้วอลเนี่ยเพื่อน แฟนเจได ก็ผ่านมา5 ปีแล้วก็ไม่ได้แคสเกมสักที ก็ผู้ติดตามก็ น้อยนะ6 คน คลิปนี้ไม่มีแล้วอาจจะแหลกหน่อยผมเล่นในมือถือ ลืมไปผมใช้ในมือถือหมดเลยนะครับ <coughs> เฮ้ยไม่ไหวเลย ผมจะไม่ค่อยอัด ผมจะชอบอัด โอ้ หัวไม่แตกตายเหมือนกันโทษทีผมมันกาก เพื่อนชุบหน่อยก็ดีนะ โอ้ผมโดนเพื่อนทิ้ง2018 2019 2021เพื่อนยังโหดกับผมอ่ะคิดดู ทำอะไร ไอ้วอโอ้เห็นแก่ของ เพื่อนชุบหน่อย ให้แต่เพื่อนชุบอะครับผมก็โหดเกิน โหดจนเพื่อนต้องมาชุบผมอะไม่ชุบ โอ้เพื่อนโหดเกิน เดี๋ยวจะเล่นกี่ตาดีสองตาไหม เอาสองตาดีเหรอนะ สองตา นะ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า ตาต่อไปเนี่ยขอสีจัดดับมา อยากรู้ว่ามันแพ้หรือชนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน มันจะแพ้หรือชนะวะท่านผู้ชม นี่ผมอยู่แรงนี่โลอิดได้ไงเนี่ยครับผมได้ให้เพื่อนตังแบกว่ะครับ เพื่อนตังอยู่แรงไหนนะ เพื่อนตังอยู่แรง silver ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมแบกเอง ตาต่อไปเนี่ย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมแบกเอง ตานี้เพื่อนแบกแล้ว ตาต่อไปผมแบกเอง นะ คลิปนี้อาจยาวหน่อยนะครับก็ เฟียว42แล้วได้อะไร ได้กางเกง คิดตกลงไปงั้น เพื่อนผมก็มีเนี่ย ผมไล่ดู มีแค่นี้ แคนผม นี่ เอา ผมไม่ได้เติมจริงๆดูเพชรผม ใครว่าผมเติมก็เหมือนเดิมนะแอดแท็กคุณเติม ใครสายฟรีก็แอดแท็กคุณสายฟรี แล้วอย่าลืมแอดแท็กเพื่อนตังด้วยล่ะแอดถ้าเพื่อนตังก็แอดแท็ก ก็พิมพ์ว่า ตังเติม ถ้าตังสายฟรีก็พิมพ์ว่า แฮชแท็กตังฟรี วันนี้ผมเล่น 48 เลย เอ้หรือจะเปลี่ยนกับพี่ตังดี เพื่อนตังซื้อ M500 ให้ผมหน่อย เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันกับ G18 นะเราให้ เอาลูกกระสุนของคุณมาให้หมดก่อน เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพอละ ขอบคุณมากเลยเพื่อนตัง โอ้โห แหลบสีม่วง เอามาหัวแตกนะ ใครมาล่ะ ช่วงนี้เสียว อยู่ไหนกันนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว โอ้ หัวแตกเลย ผมไปกวนมันอีกแล้ว ไม่ไหวเลย โอ้โห มา เอาใหม่เพื่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย โอ้ โดนอีกแล้ว ผมเจอแคนเอสเหรอ แคนปลอมเหรอ ดูเอาแล้วกัน
เร็วๆ เล่นให้ดูหน่อยดิ
ตอนนี้แพ้แน่เลย ต้องให้เพื่อนช่วยแบกแล้ว ย่อย่อย่อ ต้องให้เพื่อนช่วยแบกแล้ว ผมทำไฮไลท์ไม่เป็น เดี๋ยว มันอยู่นะ คุณอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้ คือตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนแบกอยู่ เพื่อนแบกไหวไหมนะ เพื่อนเข้าบ้านก่อน ตาย ไม่ตาย สวย เออ ลาก ลากแบบใหม่ ก็ยังผมกับผมอีก กดไลค์ให้เลย แตกหนึ่ง สวยพี่สวย นะตอนนี้เอาจริงแล้วเพื่อนตังบอกเมื่อกี้ เอาจริงอ่ะเอาปืนอะไรครับ ลูกซองยาว
ปืนเคที่ด้านเนี้ยปืนลูกซอง
ไปไปไปยาวไปยาวไป ผมชอบมาตรงเนี้ยตลอดเลย มีคนตรง วิ่ง ได้
ไม่วิ่งเลยดี
สวยกับพี่ ผมแพ้แน่เลย นี่เพื่อนบ่นแล้ว ขอให้ชนะ ขอให้ชนะต่อไปขอให้ชนะ หัวเราะไปทีนึง ถือปืนไว้รอเลยอะ มาละ รุมสกรรม รุมสกรรมไม่ไหว